สวัสดีครับ คลิปนี้มาลอง ALLEN&HEATH นะครับ QU Series ตัวใหม่ล่าสุด QU 5 นะครับนี่เป็นตัว 5 นะครับ จะมี 5 กับ 5D นะ 5D ก็คือมีดังเต้ เดี๋ยวให้ดูรอบตัวเครื่องนะครับ สินค้าตัวใหม่นะครับเพิ่งแกะมาเลย เดี๋ยวลองให้ก่อน ที่จะส่งมอบ Serial Number ไอเฟิร์มแวร์ก็อัปเดตให้แล้วนะครับ 1.1.0 ปัจจุบันล่าสุดนะครับพร้อมใช้งาน Serial Number นี้นะครับ โอเค ลองเลยครับ QU 5 QU Series ตัวใหม่ล่าสุดจาก ALLEN&HEATH นะครับ ตัวนี้ใช้ชิปXCVI Core แล้วก็คุณภาพเสียงระดับ 96 kHz นะครับ ทันสมัยล่าสุดนะครับ อัปเดตได้ด้วยนะครับเฟิร์มแวร์นะครับ Serial Number เครื่องนี้ ตรงกันนะครับ ด้านหลังเครื่องครับ มีพอร์ต Type C อยู่นี่นะครับ SD card RAM เสียบไฟได้นะครับ มี S Link นะครับต่อ Speed Box ได้ เรียบร้อยครับสำหรับเครื่องนี้ QU5 นะครับผมจาก ALLEN&HEATH ขอบพระคุณครับ